ผบ.ทบ.นำ 211 นายพล ได้รับพระราชทานชั้นยศสูงขึ้นถวายสัตย์ปฏิญาณลั่นจะจงรักภักดีปกป้องอธิปไตยเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ 2 ตุลาคม 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีแก่นายทหารชั้นนายพลสังกัดกองทัพบกที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้นประจำปี 2566 โดยผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความยินดีพร้อมอมทั้งให้โอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจแก่นายทหารสัญญาบัตรชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้นทุกนายพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมว่าการที่ภารกิจของกองทัพบกสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งได้รับการยอมรับว่าเป็นสถาบันที่เป็นหลักฐานด้านความมั่นคงของชาตินั้นมีกำลังพลทุกนายเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนให้สำเร็จผลเป็นรูปธรรมด้วยความเสียสละอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่อย่างประสานสอดคล้องกันโดยยึดถือเอกราชและอธิปไตยของชาติรวมถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นเป้าหมายส่งผลให้กำลังพลทุกนายได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาจนทำให้ได้เลื่อนยศสูงขึ้นในครั้งนี้และขอให้กำลังพลทุกนายพัฒนาตนเองให้ทันสมัยก้าวทันเทคโนโลยี เพื่อนำไปพัฒนาระบบงานให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้นำคณะนายทหารชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานชั้นยศสูงขึ้นกระทำพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมมหาบรดุลยเดชาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โดยในปีนี้นายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกที่ได้รับพระราชทานชั้นยศสูงขึ้นเป็นพลเอก 15 นายพลโท 55 นายพลโทหญิง 1 นายพลตรี 122 นาย และพลตรีหญิง 18 นายรวมเป็นจำนวน 211 นาย ซึ่งนายทหารทุกนายได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะเสียสละและมีประสิทธิภาพจนได้รับการเชื่อถือและไว้วางใจส่งผลให้ได้ดำรงยศสูงขึ้นในชั้นนี้ พลเอกเจริญชัยกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณตนว่าตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศให้กับนายทหารชั้นนายพลของกองทัพบกนั้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งของการรับราชการตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยแห่งนี้ขึ้นทั้งยังทรงมีพระเมตตาเปิดโอกาสให้ลูกหลานของประชาชนชาวไทยทั่วไปได้เข้าศึกษาเล่าเรีย นโดยไม่แบ่งชั้นวรรณะเพื่อให้ได้เข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณช่วยกันปกปักรักษาเอกราชอธิปไตยของประเทศชาติราชอาณาจักรไทยให้อยู่มาจนทุกวันนี้นอกจากนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้ายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลเดชาชมหานบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงพระราชทานกระบี่และพระราชทานยศนายทหารสัญญาบัตรมาโดยตลอด ห้วงเวลาการรับราชการที่ผ่านมาพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่องค์พระมหากษัตริย์องค์จอมทัพไทยแห่งพระบรมราชกรีวงศ์มีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้าปวงข้าพระพุทธเจ้าจักสำนึกและเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม พร้อมทั้งขอถวายสัตย์ปฏิญาณจักจงรักภักดีจักยอมอุทิศตนพร้อมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศชาติราชอาณาจักรแห่งนี้และจักเทิดทูนรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์พระมหากษัตริย์เจ้าพรีบารมรีรมมจีวมมสากาวกาสากรีรีรีจนกว่าชีวิตจะหาไม่ผบ.ทบ.กล่าว จากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารได้สั่งทำความเคารพและขอให้ทุกคนนั่งคุกเข่าพนมมือโดยพลเอกเจริญชัยได้ให้นายพลกล่าวถวายคำสัตย์ปฏิญาณตนกล่าวคาถาในดวงตรามหาจักรีติรัตเนสกรัตเถจัตสัมพังเสจมมยนังสกราโชชุจิตตันจะสกรัฐาภิวัฒนังความนับถือรักใคร่ในพระรัตนตรัยก็ดีในรัฐของตนก็ดีในวงตระกูลของตนก็ดีมีจิตซื่อตรงในพระราชาของตนก็ดี ย่อมเป็นเครื่องทำให้รัฐของตนเจริญยิ่งข้าพระพุทธเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าและจักทำรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทหาร จากนั้นทั้งหมดเปล่งเสียงกล่าวปฏิญาณพร้อมกัน3 ครั้งความว่าข้าพระพุทธเจ้าจะรักษามรดกของท่านไว้ด้วยชีวิต